ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เฉลยถ้าล็อตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออก 999999 รางวัลข้างเคียงคือเลขอะไร อาจารย์เจษฎาไขข้อสงสัย ถ้าล็อตเตอรี่รางวัลที่ 1 เป็นเลข 999999 แล้วรางวัลข้างเคียงจะเป็นเลขอะไร หลังงวดที่ผ่านมารางวัลที่ 1 ออกเลข 999997 สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยสำหรับผลรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ที่ออกเลข 999997 ซึ่งมีรางวัลข้างเคียงเป็น 999996 และ 999998 ทำให้หลายคนเกิดคำถามและอดสงสัยไม่ได้ว่า ถ้าเกิดรางวัลที่ 1 ออกเป็น 999999 แล้วรางวัลข้างเคียงด้านลดลงก็จะเป็น 999998 แต่รางวัลข้างเคียงด้านที่เพิ่มขึ้นจะเป็น 1000000 หรือไม่นั้น ล่าสุดมีรายงานว่ารองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่าเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2555 ได้เคยมีประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 ในประเด็นนี้ออกมาด้วยโดยได้ให้คำตอบไว้ว่าหากรางวัลที่ 1 เป็นเลข 999999 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 ทั้ง 2 รางวัลก็จะประกอบไปด้วย 999998 และ 000000 หากผลรางวัลที่ 1 เป็นเลข 000000 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 ทั้ง 2 รางวัลก็จะประกอบไปด้วย 999999 และ 000001 จากข้างต้นนั่นคือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เรียงเลขสลาก 999999 และ 000000 เป็นตัวเลขต่อกันนั่นเอง